สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตามหัวข้อชื่อคลิปเลยนะคะวิธีการจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ แต่ชาติของแฟนลี่ก็คือคนโปแลนด์นะคะ ใครที่กำลังดูข้อมูลอยู่เตรียมปากกาไว้จดได้เลยนะคะ ขั้นตอนลี่จะพูดแบบสรุปให้เข้าใจง่ายมากที่สุด ทุกคนจะได้ เอาไป เป็นข้อมูลและเตรียมเอกสารได้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าลี่จดทะเบียนกับแฟนเนี่ยกับสามีเนี่ย ช่วงโควิด ก็จะ มีความซับซ้อนกว่าสถานการณ์ปกตินิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้น สิ่งแรกเลยนะคะที่อยากจะแนะนำทุกคนลี่จะแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆให้ และหัวข้อหลักๆก็จะแตกย่อยออกมาว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ส่วนถ้าทุกคนไม่เข้าใจหัวข้อย่อยตรงไหนเนี่ยให้ไปเสิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมในจุดจุดนั้นได้เลย โอเค หัวข้อที่หนึ่งให้แฟนรีบหาคิวจอง เพื่อขอใบรับรองโสดก่อนค่ะสองสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือ แบบฟอร์ม ใบรับรองโสดหน้าตาแบบนี้คือแบบฟอร์มนี้สามารถกรอกในเว็บไซต์ของสถานทูตประเทศนั้นๆได้ สิ่งที่สองที่จะมีก็คือหน้าพาสปอร์ตของแฟน สำเนานะคะถ่ายเอกสารไป พอกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็ปริ้น แบบนี้ เพื่อที่จะให้สถานทูตรับรองนะ แฟนจองคิวรอคิวประมาณสองสัปดาห์ได้รับภายในวันนั้นเลย แต่ว่ารอประมาณ หนึ่งถึงสองชั่วโมง ตัวสแตมป์โลโก้ของ Embassy ของโปแลนด์แบบนี้ แล้วก็